2.4 GT ปี 2019 นี่ครับโฉมนี้สีขาวแบบนี้เห็นไหมซึ่งตัวนี้บอกเลยนะว่าตัวนี้เราติดเองนะครับคือ Pajero Sport ตัวนี้ติดเองให้มันมี detail นิดนึง เสริมความแบบเป็น detail เล็กๆแล้วก็ไฟตัวนี้เป็นลูกแก้วเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี LED โฉมหน้าเป็น MNC แล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมีทั้ง6จุดนะครับ หน้า6นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังมีอีก6ล้อแม็กครับเป็น Mitsubishi Triton ตรงรุ่นเลยนะครับค่อนข้างสวยยางปี 2022 เป็นยาง Bridgestone ดอกยังครบๆอยู่นะครับ สวยแล้วนะกระจกปรับพับไฟฟ้าโครเมียมไฟเลี้ยวโครเมียมสติ๊กเกอร์ที่เป็นลาย Ralliart แบบนี้แดงดำเทานี่3สี แล้วก็ด้านหลังนะครับแต่งมาเพิ่มสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail สปอยเลอร์หลังก็สวยอยู่นะครับแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มรอบคันเลย ไฟก็จะเป็นของแท้จากโรงงานพวกนี้เซตนี้แท้หมดเลยด้านหลังอีก6จุดนะครับรวมเป็นระบบความปลอดภัยทั้งหมด12จุดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีด้านข้างอีก2อันน่ะด้านข้างมันจะเป็นแบบกล้อง360องศาอันนั้นก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยเหมือนกัน นะครับแล้วก็ด้านหลังมีกล้องตัวอีกตัวหนึ่งนะซึ่งตอบโจทย์อะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น manual นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ฟอร์ดเนี่ยเอเวอเรสต์อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ auto นะครับหรือว่าระบบไฟฟ้า ซึ่งเบาะก็พับได้แบบนี้เลยนะครับตัวนี้มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่เพื่อแบบ save พื้นที่แบบใส่ของวางของอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง คือตอนนี้เราเข้ามาที่ Mitsubishi Pajero Sport แล้วนะครับซึ่งดูพวงมาลัยดิ Paddle Shift Up เลยนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนี่นะแล้วก็มีเรื่องของปุ่ม Entertain ด้านซ้าย Cruise Control ด้านขวาแล้วก็มี option อีกมากมายเลยเลขไมล์อยู่ 150,000 ไมล์แท้โรงงานนะครับแล้วก็คอนโซลใหม่มากหน้าจอ touch screen ครับเห็นไหมมี Navigator ให้นะครับพวกนี้ใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสถียรด้วยแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยแทบไม่มีถลอกเลยนะครับรถโฉมปี 19 เกียร์ออโต้ครับมี manual ให้เรียบร้อยแล้วก็ระบบเบรกนะครับตัวนี้ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยเป็นไง ครบจบไหมแล้วก็ อย่างที่ว่ากันนะครับระบบเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าเห็นไหมและสีเบาะคือดีมากผมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าเพื่อนๆน่าจะแบบสงสัยเรื่องของราคากันละ ราคามันก็จะมี rate ประมาณ 700,000 บวกลบนะครับหรือ 700,000 ปลายอย่างเงี้ยมี นะแต่ว่าคันนี้ผมจัดราคาพิเศษก็คือ 759,000 บาท รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร 69 รายการ 1 เดือนแรกรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ 7 วันแรก หากขับแล้วไม่พึงประสงค์หรือไม่พอใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เอามาเปลี่ยนคันใหม่ นะเอาที่ราคาใกล้เคียงกันนะโอเคเราการันตีอย่างนี้เลย แล้วก็หากใครที่อยู่ละแวกลำลูกกาหรือเส้นนิมิตใหม่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยเข้ามาทดลองขับได้ นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมคอมเมนต์ครับ